ไอซ์ อภิษฎาโพสต์คลิปป้อนสิ่งนี้ให้ลูกกินก่อนทำชาวเน็ตเตือนทันที หลังจากคลอดลูกแล้วมีโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างแม่ลูกมาให้แฟนๆ ได้ชมความน่ารักของลูกสาวสำหรับคุณแม่คนสวยไอซ์ อภิษฎากับลูกสาวน้องเลอาในวัยหกเดือน เรียกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก จนแม่ไอซ์เองก็ยังบอกว่าตกใจยิ่งโตน้องเลอาก็ยิ่งน่ารักใช้แววความสวย และดูจะเลี้ยงง่ายด้วยโดยล่าสุด สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก คุณแม่ไอซ์ก็ได้เผยคลิปป้อนกล้วยบดให้น้องเลอากิน แต่ดูเหมือนคุณลูกจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ มีความหลับตาปี๋ดูฝืนก้ำกลืน และจ้องหน้าคุณแม่ไอซ์ไปอีก จนคุณแม่ต้องลงแคปชั่นว่า แค่กล้วยเองลูกเลอาหกเดือนแล้วค่ะ ทำให้มีแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซว เอ็นดู reaction ของน้องเลอากันเพียบ อาทิแม่แม่กล้วยเปรี้ยวค่ะ อาการมันเป็นยังไงลูก ขนลุกหรือเลอา ไหนเล่ามาสิคะ รสชาติมันเป็นยังไงลูก เอ็นดูค่ะ เอ็นดูความส่ายหัวลูก หนูไม่ไหวแล้วค่ะแม่ แต่งานนี้นอกจากแฟนๆ จะเอ็นดูน้องเลอาแล้ว ก็มีชาวเน็ตที่แอบเป็นห่วงเข้ามาคอมเมนต์เตือน พร้อมช่วยเลี้ยงลูกสาวแม่ไอซ์กันเยอะเลยทีเดียว เช่น แม่น่าจะลองข้าวสวยก่อน เพราะกล้วยมันจะหวานทำให้น้องติดหวานได้ค่ะ เริ่มจากอาหารรสอ่อนๆก่อนดีกว่าค่ะ เช่นข้าวผสมนมแม่ กล้วยมันหวานน้องจะติดรสหวาน บ้านนี้เริ่มข้าวบดผสมนมแม่ ผลไม้อะโวคาโดชอบมากค่ะ ระวังนะคะ กล้วยย่อยยาก ลูกอาจท้องอืดและหวานเกินเป็นต้น